ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั่วโมงที่3นะคะนักเรียน เมื่อชั่วโมงที่2คลิปที่ครูลงไปเนี่ยจะเป็นเรื่องการหาตัวประกอบนะคะครั้งนี้ก็จะต่อจากครั้งที่แล้วนะคะก็คือการ หาจำนวนเฉพาะนะคะนักเรียน สำหรับจำนวนเฉพาะนะคะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า prime number นะคะ จำนวนเฉพาะเนี่ยชื่อของเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเฉพาะ แสดงว่าเขาจะต้องมีความแบบพิเศษอะไรบางอย่างเขาถึงได้เรียกว่าเขาเป็นตัวเฉพาะนะคะนักเรียน จำนวนเฉพาะเนี่ยความหมายก็คือจำนวนเต็มบวก ที่มีตัวหารเป็นบวกอยู่2ตัวคือแค่เลข1กับตัวมันเองเท่านั้น นะคะจำนวนเฉพาะก็คือมีแค่1กับตัวมันเองเท่านั้นนะคะที่จะหารลงตัว1กับตัวมันเองยกตัวอย่างเช่นเลข2 3 5 7 11 13 17แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะนักเรียนตัวอย่างพวกนี้ทำไมครูถึงบอกว่ามันมีแค่1กับตัวมันเองเท่านั้นที่หารลงตัวนะคะนักเรียนลองดูอย่างเช่นนักเรียนต้องการหาร2อย่างเงี้ย อะไรบ้างที่หาร2ลงตัวอย่างแรกต้องมี1แน่นอน1เนี่ยสามารถหารตัวทุกตัวตัวเลขทุกตัวลงตัวได้หมดเลย เพราะฉะนั้นมันจะมี1นะคะที่หารลงตัวแล้ว1ตัวค่ะ สำหรับเลข2ก็มีแค่2เท่านั้นที่หารลงตัวถามว่าเอา4มาหาร2ได้ไหม อันเนี้ยเอามีอยู่2แล้วเอา4มาหารอย่างเงี้ยโดยที่มันเป็นจำนวนเต็มอย่างเงี้ยหารได้ไหมคะ หนูลองท่องสูตรคูณดูสิ4 1 4เห็นไหมมันก็เลย2ไปแล้ว แสดงว่ามันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยความหมายของเขาคือประมาณนี้นะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายต่อไป อันนี้ก็คือตัวอย่างของจำนวนเฉพาะนะคะนักเรียนมันยังมีมากกว่านี้อีกนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการหาจำนวนเฉพาะค่ะ สำหรับวิธีการหาจำนวนเฉพาะนะคะนักเรียน วิธีการหาจำนวนเฉพาะนะคะครูมีตัวอย่างให้นักเรียนจะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างที่1เนี่ยเรามีเลข2มาให้มันเป็นจำนวนเฉพาะยังไงเรารู้แล้วนะเมื่อกี้นี้เรารู้และครูอธิบายมันเมื่อกี้นะว่าจำนวนเฉพาะคือมีแค่1กับตัว มัน นะคะมีแค่1กับตัวมัน ที่หารลงตัวนะคะมีแค่2ตัวนี้เท่านั้น จะไม่มีตัวอื่น เริ่มแรกหนูลองดูนะอย่างเช่นเลข2เนี่ยอะไรหารลงตัวบ้าง1ลงตัวแน่นอนอ่ะได้1และ2อ่ะ2ก็หารลงตัวใช่ไหมคะอ่ะเพราะว่า2คูณอะไรได้2มีไหม มี2 1 2ไงแสดงว่าได้แสดงว่า2เราเนี่ยก็จะเป็นจำนวนเฉพาะเลย เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะว่ามีแค่ ขออภัยเพราะว่ามีแค่1เห็นไหมคะเนี่ยมีแค่1กับตัวมันเองก็คือ2ไงข้อนี้โจทย์เป็น2แล้วตัวมันเองก็คือเลข2ก็คือเป็นตัวมันเอง นะคะต่อไปเลข3บ้างเลข3มาเปลี่ยนเป็นสีแดงแป๊บหนึ่งนะเลข3เลข3เนี่ยมีอะไรบ้างที่หารลงตัวเริ่มแรกมี1นักเรียนจำไว้ว่า1มันจะอยู่กับทุกตัวเลย1หารลงตัวแน่นอนนะมี1นะคะ แล้วเลขอะไรอีกเราลองดูซิ2หาร3ได้ไหมเอา2ไปหาร3เนี่ย2หาร3ได้ไหมคะเนี่ย2หาร3มันไม่ได้เนาะมัน2 1 2ลบกันเหลือ1มันยังเหลือเศษอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ได้ เพราะมันเหลือเศษ ต่อไปต้องเป็นเลขอะไรลูก เลข3เลข3หนูลองเอา3ไปหารโจทย์ของเราคือเลข3เราเอา3มาใส่ เรานำ3ไปหาร3อะไรได้3 3 1 3เห็นไหมคะมันลบกันแล้วมันเหลือ0พอดีเป๊ะเลยแสดงว่าคำตอบของเรา3ก็เป็นได้ก็เป็น3ได้ถามว่าเป็น4ได้ไหมเป็น4ได้ไหมลูก4ก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็น4มันเลยไปแล้ว4 1 4มันเลยไปแล้วเราต้องการแค่3เองแสดงว่ามันเลยไปแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะนักเรียนไม่ได้ ต่อไปตัวอย่างที่3มาดูเลข4บ้าง เลข4เริ่มแรกมีอะไรบ้างที่ หาร4ได้ มี1แน่นอน1หาร4ได้ลงตัวแน่นอนนะคะ1หาร4ได้ลงตัวแน่นอนต่อไป2หาร4ได้ไหม2หาร4ได้ไหมสมมุติหนูไปตั้งหาร4แล้วเอา2หาร2อะไรได้4มีไหม2 1 2 2 2 4เป็นไงคะมันพอดีเลยใช่ไหมลูกแสดงว่า2ก็ได้ก็ลงตัวเราก็เขียนไปก่อน ต่อไป3ละหาร4ได้ไหม3เอา3หาร4ได้ไหม3 1 3ลบกันเหลือ1อย่างเงี้ยแสดงว่ามันเหลือเศษใช่ไหมตัวนี้เป็นเศษแสดงว่ามันก็ไม่ได้ อ่ะเราไม่เอา ต่อไป เอา4หาร4ได้ไหมคะ4หาร4เอา4หาร4ปึ๊บเรามี4เราเอา4ไปหาร4หาร4ได้ไหม4 1 4ลบกันเหลือ0ไม่มีเศษแสดงว่าเลข4ก็ได้ ทีนี้คำถามของครูก็คือ นักเรียนคิดว่า4เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ให้เวลาคิด3วิ คำตอบก็คือ4ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ4เนี่ยจะไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจำนวนเฉพาะเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีแค่หนึ่งเห็นไหมมีแค่หนึ่ง กับตัวมันเท่านั้นตัวอื่นจะไม่ได้เลยนักเรียนแสดงว่าเนี้ยถามว่ามีหนึ่งไหมมีหนึ่ง มีตัวมันไหมตัวมันก็คือมันเป็นเลข4ใช่ไหมคะตัวมันก็คือมี4มันมีใช่ แต่มันมีอะไรเกินมา มันมีเลข2เกินมาเห็นไหมคะเลข2เนี่ยไม่ใช่เลยแสดงว่ามันยังมีตัวอื่นๆอีกที่นอกเหนือจาก1กับตัวมันเองเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่จำนวนเฉพาะ โอเคไหมคะ ทำความเข้าใจนะจำนวนเฉพาะเนี่ยต้องมีแค่1กับตัวมันเท่านั้นอย่างข้อตัวอย่างที่1เนี่ยมีแค่1กับตัวมันเองตัวมันคือ2มันก็มี2ด้วยกันมีแค่1กับตัวมันแสดงว่าอันเนี้ยเป็นจำนวนเฉพาะข้อแรกเนี่ยเป็นตัวอย่างที่1เนี่ย2เป็นจำนวนเฉพาะ ต่อไปตัวอย่างที่2เนี่ยเราเจอเลข3เลข3ก็มีแค่1กับตัวมันเองหนูเห็นไหมคะมีแค่1กับ3โจทย์เป็น3ใช่ไหมตัวเลขของเราก็คือ3เหมือนกันก็มีแค่1กับตัวมันก็แสดงว่ามันเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะเช่นเดียวกัน แต่ตัวอย่างที่3เนี่ยมันไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะมันมีตัวเลข1แล้วมันก็มีตัวมันเองแต่มันดันมีตัวเกินมามันมีตัวอะไรไม่รู้เนี่ยมายุ่งด้วยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ใช่จำนวนเฉพาะ โอเคนะคะโอเคนะ นี่คือความหมายของจำนวนเฉพาะต้องมีแค่1กับตัวมันเอง1กับตัวมันเองเท่านั้นนะคะจะมีเลขอื่นไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้ครูจะเพิ่มเติมให้นักเรียนนิดนึงว่านักเรียนจำไว้จำนวนคู่ จำนวนคู่อันนี้เพิ่มเติมนะ จำนวนคู่จำนวนคู่นะคะจำนวนคู่คือเลขอะไรจำนวนคู่จำนวนคู่คือเลข2เงี้ย2 4 6 8 10อะไรก็ตามที่แบบ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20อะไรพวกนี้ที่เป็นเลขคู่ทั้งหลายเป็นจำนวนคู่ทั้งหลายนักเรียน จะมีแค่2ตัวเดียวเท่านั้น ที่เป็นจำนวนเฉพาะนี่2เท่านั้นเลย2ตัวเดียวตัวเดียวเลยนะคะเป็นจำนวนเฉพาะ ที่เหลือเนี่ยจะไม่ใช่เลยนักเรียนเพราะฉะนั้นถ้าครูถามนักเรียนว่า จำนวนคู่ที่เป็นจำนวนเฉพาะคือจำนวนอะไร บ้างอย่างเงี้ยนักเรียนก็ต้องตอบแค่ว่า2เพียงเลขเดียวเท่านั้นโอเคไหมคะเลขอื่นเนี่ยจะไม่ได้เลยนะจะได้แค่2ตัวเดียวเท่านั้นนะคะนักเรียนจะมีแค่2ตัวเดียวเท่านั้นนะคะที่ได้ โอเคนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราได้รู้แล้วว่า2ตัวเดียวเท่านั้นเลยถ้าเราไปเจอจำนวนคู่จำนวนอื่นแสดงว่ามันไม่เป็นนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดค่ะแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่8ค่ะ หน้า8นะคะนักเรียน หน้า8ปั๊บ ข้อที่1เขาบอกว่าตัวประกอบทั้งหมดของ17ได้แก่อะไรบ้างคลิปที่แล้วครูสอนไปแล้วเรื่องการหาตัวประกอบนะคะสำหรับตัวประกอบก็คือไปดูว่ามันมีอะไรบ้างที่หารกันแล้วได้17ข้อที่1ครูมาแอบคิดตรงนี้นะ17มีอะไรบ้างลูก17 1หารได้เนาะก็คือ1คูณกับ17เลยนะคะมีเลขอื่นอีกไหม คิดซิคิดซิ เลขอื่นก็คือไม่มีแล้วนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นก็จะได้1กับ17นั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีแค่1กับ17มีแค่1กับตัวมันเองใช่ไหมโจทย์คือ17แล้วมันมีแค่1กับตัวมันเองแสดงว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่าคะ เป็นนะคะนักเรียนมันจะเป็นจำนวนเฉพาะนะคะเขียนลงไปได้เลยเหตุผลก็เพราะว่า มี แค่1กับตัวมันเองที่หารลงตัว โอเคนะได้และข้อที่1ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อที่2เราเจอตัวประกอบของ26โอ้โหนักเรียน26 26เนี่ยมันเป็นเลขคู่ มันเป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นน่ะยังไงมันก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะแน่นอนแล้วพอมันเป็นเลขคู่เนี่ยมันจะมี2ที่หารลงตัวแน่นอนนะครูแอบมาคิดตรงนี้นะข้อที่2 26เริ่มแรกเลยมี1คูณ26แน่นอนเขียนลงไปเลยค่ะตัวต่อไปคือเอา2ไปหาร2คูณอะไรได้26 26หาร2 2 1 2ลบกันเหลือ0ชัก6ลงมา2อะไรได้6 2 3 6ลบกันเหลือ0แสดงว่าก็คือ13นั่นเอง นักเรียนลองไปทวนดูจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปนี้ครูจะขอพูดถึงเรื่องของจำนวนเฉพาะเป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ตัวประกอบของเขาก็ได้แก่1เวลาเราเขียนวนใช่ไหมเนี่ยเขียนลงมาอย่างนี้แล้วก็วนขึ้นไปแบบนี้เนาะแสดงว่าจะมี1แล้วก็มี2แล้วก็มี13แล้วก็มี26ได้แล้ว คำถามก็คือมันเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะนักเรียน คำตอบก็คือไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะอะไรลูกจำนวนเฉพาะเนี่ยต้องมีแค่1กับตัวมันเอง เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเนี่ยมันมี1ก็จริง มันมีตัวมันเองก็จริง แต่มันดันมีเลขที่อื่นๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แสดงว่ามันไม่ได้มีแค่1กับตัวมันเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าไม่เป็นจำนวนเฉพาะเหตุผลเพราะว่า มีตัวประกอบ ตัวอื่น ที่ไม่ใช่1และ ตัวขอโทษค่ะและตัวมันเอง โอเคนะคะ อันนี้คือข้อที่2ต่อไปข้อที่3เหมือนกันข้อที่3ต่อไปเรามาดูข้อที่3เนี่ยวิธีทำนักเรียนก็ค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่3ลูกเริ่มแรกหนูหาตัวประกอบก่อนนะข้อที่3เอามาสีเขียว ข้อที่3เลข33อันดับแรกมี1แน่นอน1คูณ33อันดับที่2อะไรบ้าง3คูณกับ11เนาะ3คูณ11ได้33นะคะอันเนี้ยหมดแล้วเวลาเราเขียนเราก็เขียนจากตัวนี้ขึ้นไปหาตัวนี้เหมือนเป็นตัว U อะลูกจะได้เขียนครบตัวแรกเลข1ตัวต่อไปเลข3ตัวต่อไปเลข11ตัวต่อไปเลข33มาได้แล้ว ทีนี้ครูถามว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็น เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็น คำตอบก็คือ ไม่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะเพราะว่ามันมี1จริงมีตัวมันเองที่เป็นเลข33จริงแต่มันมีตัวอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกเลยว่าไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่ามีตัวประกอบตัวอื่นที่ไม่ใช่1และตัวมันเอง นักเรียนคะอันนี้คือหน้าที่8นะคะแบบฝึกหัดหน้าที่8นะคะนักเรียนของแบบฝึกหัดเล่มที่1นั่นแหละเนี่ยหน้าที่8นะคะหน้าที่8ต่อไปค่ะตัวประกอบทั้งหมดของ89ตัวประกอบทั้งหมดของ ต่อไปนะคะต่อไปข้อที่4นะคะ ข้อที่4ก็คือ ตัวประกอบทั้งหมดของ89นะคะ89เนี่ยจะมีแค่1คูณกับ89เท่านั้นนะคะนักเรียนจะไม่มีตัวอื่นเลยนักเรียนลองไปหาดูได้นะคะแต่ว่าจะมีแค่นี้แหละเพราะฉะนั้นตัวประกอบของเขาก็คือ1กับ89นั่นเอง เพราะฉะนั้นเลข89ของเราเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่าคะ3วิ3วิ อ่ะ89ของเราเป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่ามีแค่1แล้วก็โจทย์คือ89ตัวมันเองก็คือ89นะคะเพราะว่ามันมีแค่1กับตัวมันเองเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบเราก็จะบอกว่าเป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่ามีแค่1กับตัวมันเองที่ หารลงตัว อ่ะโอเคนะคะนักเรียนอ่ะเรียบร้อยมีแค่1กับตัวมันเองเท่านั้นที่หารลงตัวนะคะอันนี้ก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่8นะคะนักเรียนหน้าที่8โอเค ต่อไป แบบฝึกหัดหน้าที่9นะคะ หน้าที่9นะคะนักเรียนเขาบอกว่าให้เราระบุว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในตารางพร้อมทั้งแสดงเหตุผลนะคะ เอาง่ายๆเลยนักเรียนถ้านักเรียนสามารถท่องสูตรคูณอะและนักเรียนเจออยู่ในแม่สูตรคูณอะที่ไม่ใช่คูณกับ1อะมันจะไม่เป็นจำนวนเฉพาะเลย อะอย่างเช่นเริ่มตัวแรกอย่างเงี้ยอ่ะ19เป็นจำนวนเฉพาะไหมถ้าหนูสังเกตเนี่ยหนูท่องมาตั้งแต่แม่2ถึงแม่12เนี่ยที่เคยท่องมา2 1 2 2 2 4 3 6 3 9อะไรพวกเนี้ยหนูจะไม่ค่อยเจอเลข19เลยใช่ไหมคะ ไม่เจอเลข19เลยเพราะว่าเลข19เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหนูไปดูในแม่สูตรคูณหลังสมุดของหนูก็ได้แม่19เนี่ยจะมีแค่19คูณ1เท่านั้น จะไม่มีตัวอื่นเลย เพราะฉะนั้น19เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะนะคะนักเรียนเหตุผลเพราะว่ามีแค่1กับตัวมันเองที่หารลงตัว ต่อไปข้อที่2ค่ะ21 21เป็นจำนวนเฉพาะไหม21เฉลยก็คือไม่เป็นเพราะว่าอะไรครูท่องสูตรคูณมาเนี่ยครูเคยเห็น3คูณ7ได้21ซึ่ง3เป็นยังไง3ก็ไม่ใช่1แล้วก็ไม่ใช่ตัวมันเองด้วย7ก็ไม่ใช่1แล้วก็ไม่ใช่ตัวมันเองด้วยเพราะฉะนั้นมันเหมือนมันมีเลขตัวอื่นมาเกินน่ะนักเรียนแสดงว่ามันก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะครูก็จะบอกว่า ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเหตุผลเพราะว่ามีตัว ประกอบ อื่นนอกจาก1และตัวมันเอง นะคะ ต่อไป59บ้าง59อ่ะ59นะคะคำตอบก็คือมันจะเป็นจำนวนเฉพาะนักเรียนลองคิดก่อนนะลองคิดก่อนมันเป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่ามันมีแค่1กับตัวมันเองเท่านั้นก็คือมีแค่1คูณกับ59เท่านั้นนะคะแสดงว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะนะคะนักเรียน ก็คือมีแค่ มีแค่1กับตัวมันเองที่หารลงตัวนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ ข้อที่4 73นักเรียนลองคิดก่อนว่าได้หรือไม่ได้ อ่ะข้อที่4นะคะเฉลยก็คือมันเป็นจำนวนเฉพาะค่ะเพราะว่ามันมีแค่1กับตัวมันเองนะคะนักเรียนเหมือนเดิมเลยมันมีแค่1คูณกับ73เท่านั้นเราท่องสูตรคูณมาเราไม่เคยเห็น73ใช่ไหมเราเคยเห็นแต่72เนาะเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่ามีแค่1กับตัวมันเองที่หารลงตัว ไป ต่อไปข้อที่5ค่ะข้อที่5ข้อที่5เราลองดูซิมีไหม เป็นหรือไม่เป็น ข้อนี้คำตอบก็คือไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยเจอเขาในแม่สูตรคูณแต่ว่าครูมีนลองแล้วครูมีนบอกครูมีนมี87ครูมีนลองเอา3ไปหาลูก 3 1 3 3 2 6ลบออกมาเหลือ2ชัก7ลงมา3อะไรได้27 3 9 27ลบกันเหลือ0เห็นไหมแสดงว่ามันมี3คูณกับ29อยู่3คูณกับ29อยู่ที่ทำให้มันสามารถคูณกันแล้วได้87เหมือนกัน ไม่ใช่แค่1และตัวมันเองแล้วอะลูกเนี่ย ไม่ใช่แค่1และตัวมันเองแล้วแสดงว่าข้อนี้ก็ต้องตอบว่าไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะเพราะว่ามีตัวประกอบอื่นนอกจาก1และ ตัวมันเอง อ่ะโอเคไหม อันนี้จะเป็นเรื่องการหาจำนวนเฉพาะนะคะนักเรียนต้องฝึกนะ อ่ะ โอเค ต่อไป หน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนะคะครูให้เป็นการบ้านเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่9เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าอยู่ด้านล่างให้หาว่าจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง100เนี่ย มีกี่จำนวน และอะไรบ้างคำถามก็คือมี2คำถามนะ1ตอบมาก่อนว่าเขามีกี่จำนวน อันนี้คือคำถามที่1นะคะ คำถามที่2ก็คือมีอะไรบ้างนักเรียนก็เขียนแจกแจงมานะคะว่ามีอะไรบ้างเมื่อกี้ที่ครูสอนไปก็มีเยอะแล้วแหละนักเรียนลองไปดูนะคะหรือว่านักเรียนจะ ลองหาเองสักนิดนึงแล้วก็ลองใช้หนังสือช่วยหรือว่าลองใช้อินเทอร์เน็ตช่วยครูก็อนุญาตนะคะนักเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยเกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเรื่องจำนวนเฉพาะไว้ก่อนอย่าลืมส่งงานนะคะนักเรียนอันนี้ให้นักเรียนส่งงานด้วยนะคะเดี๋ยวครูจะสร้างกลุ่มไว้ในไลน์ของนักเรียนนะแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปหน้านี้แล้วก็ส่งเข้ามาในอัลบั้มในไลน์ได้เลยนะคะโอเคค่ะเจอกันสัปดาห์หน้านะคะคลิปต่อไปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ